ดียวกลับมา 10 คู่ชกเต็มๆในวันนี้กับอภิมหากาพย์มวยไทย
ไท
ไทย
ไฟ
จะมองไปทางไหนก็เจอแต่คนมีแฟนเดินจับมือควงแขนเยอะแยะไป ก็คงต้องอดต้องเสีย
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะพลังที่เกินร้อยชนะขอเสียงคนร้อยเอ็ดดังไปทั่วโลกอีกสักทีแล้ว
โอ้โหวันนี้นักมวยต่อยกันตาย
ไป
ตั้งใจขนาดนี้
อยู่แล้ววันนี้มีแบบ10 เหรียญเท่านั้นในโลกด้วยแต่ตอนวันนี้ให้กับนักมวยด้วยแต่เดี๋ยวค่อยบอกกันนะฮะวันนี้ครับท่านผู้เกียรติครับสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาตินะครับเป็นผู้รับรองการจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับไทยไฟท์อาจารย์ต้อมนะครับโดยคณะศิษย์ท่านเจ้าคุณนะครับพระราชวัชราวิทยาคมนะครับหรือพระอาจารย์ต้อมนะวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้มีส่วนทางราชการรวมถึงเอกชนเนี่ยได้ร่วมจัดไทยไฟท์คัดเชิญอาจารย์ต้อมในวันนี้ครับ
ครับ เดี๋ยว แต่ลงวันนี้ ครับ ถูกต้องนะครับโดยทางคณะกลุ่มศิษยานุศิษย์นะครับร่วมกับมูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคมนะครับได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อที่จะเป็นการเผยแพร่บารมีและประกาศเกียรติคุณของท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้อมนะครับที่ท่านได้สร้างคุณูปการไว้นานาประการมากๆรวมถึงอีกเหตุผลก็คือจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับดังนั้นในช่วงนี้นะครับท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้อมครับได้มีคำบอกกล่าวนะครับมาถึงทุกคนด้วยรวมถึงผู้สนับสนุนและก็ผู้ที่ร่วมจัดงานครั้งนี้ให้เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์แบบได้เชิญชมวิทยาครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมันเป็นจังหวัดเล็กๆที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นกึ่งทางพุทธศาสนาส่วนใหญ่มันก็ไม่มีภูเขาคนก็จะไม่ค่อยรู้จักแต่ก็ดีนะที่ ไทยไฟท์เนี่ยลงมากระตุ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจในจังหวัดทำให้ชาวบ้านได้มีรายได้ไม่ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็คนก็จะรู้จังหวัดร้อยเอ็ดทั่วโลกเลยเป็นโอกาสดีของชาวเมืองร้อยเอ็ดที่มีโอกาสได้มีกิจกรรมที่ถือว่าใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาถือว่าเป็นความโชคดีของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้ๆเคียงตรงนั้นก็จะเป็นหอโหวตที่สูง101 เมตรตามชื่อของจังหวัดถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าการจัดมวยนี่มันก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเรานะของพวกนี้มันเป็นของคู่ประเทศชาติเรามาตั้งแต่ไหนแล้วตั้งแต่โบราณกาลกันมาเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ให้คนต่างชาติได้รู้ว่าคนไทยเรามันมีเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วนะสาธุ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างขอให้ FC ของไทยไฟท์ทุกคนจงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานทุกคนขอเจริญพร สาธุ
สาธุ
สาธุครับ โอ้โหวันนี้
โอ้โห ก็ถือว่า
ได้พรได้มงคลเต็มที่เลยนะฮะ
เนาะก็ถือเป็นเกียรติกับไทยไฟท์เหมือนกันนะครับที่ทุกคนนะฮะเราก็ได้มาเข้ากราบนะฮะพระอาจารย์เหมือนกันด้วยวันนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาจัดจริงๆแล้วรู้สึกเป็นเกียรติด้วยมากๆซึ่งตอนวันนี้ที่ผมมาเนี่ยผมเพิ่งรู้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ของร้อยเอ็ดอีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
นะครับเป็นท่าทางนะครับมีเจ้าหน้าที่ที่มารับที่สนามบินเนี่ยเขาบอกว่าเวลา จะพูดร้อยเอ็ดให้ทำท่านี้
<laughs> น่ารักมาก
จริงๆหนึ่งแล้วหน้าเราก็เป็นศูนย์ไงนี่ก็เป็นหนึ่งไง
101 ผมว่า
เวลาถ่ายรูปอย่างนี้นะ
แค่นี้เองถือว่า
น่ารักมากนะฮะ
เป็นอะไรที่แบบเป็น symbolic ที่น่ารักมากที่จังหวัด Roi Et นะฮะ
ใช่ใช่นะ เวลาเจอกันก็เวลาถามว่าเป็นคนจังหวัดไหน อย่างนี้เลย
น้องผมก็เลยแซวว่าถ้าเป็น2นิ้วล่ะ202อ๋อไม่มีจังหวัดนี้ โอเคครับ
ครับผม
101นะฮะจบตรงนี้นะครับ
น่ารักมากเลยครับ
อ่ะวันนี้มาลุยมาสนุกกันดีกว่าแต่ท่านั้นใช่ไหมแต่ถ้าเป็นท่าที่อยู่บนเวทีมวยแล้วได้100,000คุณรู้ไหมท่าอะไร
คือท่าเนี้ยผมรู้แต่ว่าน่าจะประมาณ5 ปีแล้ว <laughs> ยังไม่มีใครทำได้และคว้าเงินรางวัลไปเนี่ยสิครับคุณ
มันคือท่าจระเข้ฟาดหางครับทุกท่านครับแต่ว่าท่านี้เนี่ยต้องเป็นนักมวยที่อยู่บนไทยไฟท์ตรงนี้แล้วเอาชนะด้วยท่านี้
ครับ
บอกเลยว่าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก็เลยยังไม่ได้แจกสักทีแต่ขอบคุณที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะมาลุ้นกันครับวันนี้ว่าเงินรางวัลพิเศษ
ครับ
100,000 บาทนะฮะนักมวยคนไหนจะใช้แม่ไม้จระเข้ฟาดหางชนะน็อกคู่ต่อสู้วันนี้หรือเปล่าคอยติดตามครับ
ถูกต้องนะครับเพราะว่าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างเนี่ยนะเตรียมแจกอยู่แล้วเหลือนักกีฬาเราทำได้ไหมวันนี้อาจจะได้เห็นกันนะครับและอีกหนึ่งสิ่งในวันนี้ที่จะทำให้นักกีฬาเราต่อยกันอย่างเต็มที่
ครับ
นะเพราะมีความเป็นมงคลตรงนี้มีรางวัลพิเศษด้วยนะฮะมอบให้กับนักชกที่ชนะเท่านั้นครับ